วันนี้ไปได้กล้วยไข่ที่ตลาดมาหวีละ 60 บาท ก็เลยอยากลองนำมาเชื่อมให้สามีได้ลองกินดูซื้อมา
ซื้อ
2 หวีค่ะ เลือกแบบที่สุกห่ามประมาณนี้กำลังดีนะคะ ใส่เกลือลงไปในน้ำตามด้วยมะนาวกล้วยจะได้ไม่ดำนะคะ
กล้วย
ใช้มีดกรีดไม่ต้องลึกมากทำการปอกเปลือกกล้วยนำเส้นใยตรงนี้ออกด้วย แช่น้ำประมาณ 5 นาทีนำไปล้างน้ำประมาณ
ก็นำ
2-3 น้ำ กล้วยจะขาวนวลสวยไม่ดำแบบนี้เลยค่ะเติมน้ำลงหม้อประมาณ
เติม
700 ml ตามด้วยน้ำตาลทรายความหวานตามชอบได้เลยนะคะใส่ใบเตยลงไป
ตาม ใส่
พอน้ำตาลเดือดแล้วก็ใส่กล้วยลงไปเป็นไฟกลางค่อนอ่อนระหว่างนี้ก็กลับพลิกกล้วยให้โดนน้ำเชื่อมเบาๆเชื่อมไปเรื่อยๆประมาณ
ปรับ เชื่อม
20-30 นาที กล้วยจะสุกแตกมีลายแบบนี้ก็ใช้ทัพพีกดดูความนิ่มตามที่เราชอบเราไม่ชอบเละมากประมาณนี้เนื้อแน่นๆกำลังดีก็โอเคแล้วค่ะ
ของ
ส่วนน้ำกะทิสำหรับราดก็ใส่เกลือแล้วก็ใบเตยลงไปไม่ต้องรอให้กะทิเดือดนะคะนำไปราดกินกับกล้วยเชื่อมแบบนี้ได้เลย สูตรนี้หวานกำลังดีสัมผัสกล้วยจะแน่นหนึบไม่เละรสเค็มมันด้วยกะทิสามีเพิ่งกินครั้งแรกบอกว่าอร่อยชอบค่ะ
รส ตัด
กล้วยเชื่อมเราว่าทำง่ายวัตถุดิบไม่เยอะลองไปทำตามกันดูนะคะ